หากคิดว่ามิจฉาชีพอาจจะเอาบัตรประชาชนของเราไปทำเรื่องไม่ดี เช่น บัตรประชาชนหาย พลาดส่งบัตรประชาชนพร้อมหน้าตรงของเราเนี่ยฮะ ให้กับมิจฉาชีพอาจจะเป็นภาพถ่ายหรือทั้งบัตรทั้งภาพก็ได้นะครับ วิธีแก้ปัญหาคืออะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ข้อหนึ่งครับ ไปทำบัตรประชาชนใหม่ เพราะการทำบัตรประชาชนใหม่จะเป็นการยกเลิกบัตรประชาชนใบเดิม โดยเฉพาะข้อมูลเลเซอร์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านหลังบัตร ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันคือรหัสยืนยันตัวตนของเราครับ มันจะคล้ายๆกับบัตรเครดิตครับ ที่มีการยืนยันรหัส ซี วี วี ครับ พยายามอย่าให้ใครรู้เลขหลังบัตรของเรานะครับ ก็คือเลเซอร์ ไอ ดี ข้อสองครับ ไปสถานีตำรวจและไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน สาม เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ตำรวจฟัง พร้อมนำหลักฐานการส่งบัตรประชาชนให้มิจฉาชีพ ปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ ไปให้ตำรวจด้วยนะครับ ข้อสี่ครับ นำบัตรประชาชนใบเดิมไปด้วย ให้ตำรวจลงในใบบันทึกประจำวันไว้ด้วยว่า คุณได้ทำบัตรประชาชนใหม่มาแล้ว เพราะเลเซอร์ ไอ ดี ที่อยู่หลังบัตรนะครับ เลขมันจะเปลี่ยนนะครับ เพราะถ้าเราทำใหม่แล้ว บัตรเดิมจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติครับ ต่อไปครับ ข้อห้า เก็บใบแจ้งความที่ลงบันทึกประจำวันไว้ให้ดีๆนะครับ หรือจะถ่ายภาพใบแจ้งความใบบันทึกประจำวันเซฟไว้ที่ไหนก็ได้ เพราะเราไม่รู้นะครับว่ามิจฉาชีพจะนำข้อมูลเราไปทำอะไร ไปทำวันไหน ไปทำเมื่อไหร่ มิจฉาชีพเขาอาจจะใช้เวลาเป็นเดือน เป็นปี หรือเป็นสิบปี ก็ได้ที่อาจจะเอาบัตรประชาชนของเราไปก่ออาชญากรรมนะครับ สุดท้ายครับ สำหรับใครที่พลาดไปแล้ว ก็ให้ไปแจ้งความไว้ก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่มิจฉาชีพยังต้องการเพิ่มก็คือ ลายเซ็นของเจ้าของบัตรครับ ก็คือลายเซ็นของเรานี่แหละครับ หากเรายังไม่ได้เซ็นอะไร หรือมิจฉาชีพยังไม่ได้มีลายเซ็นของเรา ก็จะถือว่ากระบวนการยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็ให้พี่น้องสบายใจกันได้ในเปราะหนึ่งนะครับ หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่าที่กล่าวมาข้างต้น ฝากคอมเมนต์ แชร์ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ